ไทยหยองจัดค่ะเขมรนพาทูดเย้ยเดินเข้าช่องอานมา้าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าติด MOU 43ค่ะ สืบเนื่องจากวันที่30กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะสำนักข่าวเฟซนิวของกัมพูชาคุณผู้ชมเผยแพร่ภาพคณะผู้แทนทหารจากประเทศมหาอำนาจและก็ประเทศสมาชิกอาเซียนรวมถึงเจ้าหน้าที่จาก13ประเทศเข้าตรวจสอบสถานการณ์จริงในพื้นที่สมรภูมิอันเชสหรือว่าช่องอันมาจังหวัดพระวิหาร ภายหลังการหยุดยิงนะคะโดยทั้งนี้เนี่ยประเทศมหาอำนาจที่เข้าร่วมก็จะประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีออสเตรเลียแล้วก็ประเทศสมาชิกอาเซียนก็ได้แก่มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ลาวเวียดนามและเมียนมาค่ะโดยการมาเยือนนี้ผู้ชมไม่ได้มีการแจ้งทางไทยของเรานะคะคล้ายกับการวางแผนเดินเกมเร็วของเขเมรค่ะ โดยเรื่องนี้เองนะคะทำให้เกิดเสียงวิาพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลโดยล่าสุดเรื่องนี้ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบก กล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชานำผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่บริเวณช่องอันมาจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์โดยฝ่ายกัมพูชาได้เข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรซึ่งฝ่ายไทยเองได้ทำการประท้วงไปแล้วหลายครั้งไม่ใช่ทหารไม่ได้ทำหน้าที่ พร้อมกับยืนยันค่ะว่าไทยเนี่ยทำได้ดีที่สุดซึ่งหลายพื้นที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการลุกล้ำฝ่าฝืาฝนกติกาโดยอาศัยชาวบ้านชุมชนเข้ามาทำผิดเงื่อนไขแทนโดยหลีกเลี่ยงการใช้หน่วยทานของกัมพูชาเอง ดังนั้นต้องรู้เท่าทันซึ่งต่อไปเราจะพูดปัญหาอย่างตรงไปตรงมาว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดสถานการณ์สู้รบกันนี้โดยยืนยันนะะว่าพื้นที่ดังกล่าวนยอยู่ในเส้นปฏิบัติการทางการทาหารค่ะโดยพลตีวินไทยนะยังบอกอีกว่า การที่ผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็สื่อมวลชนต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ในลักษณะนั้นเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเราเนี่ยจะเอาช่วงเวลาของเมื่อวานมาตัดสินไม่ได้เนื่องจากว่ามีสัญญาหยุดยิงแล้วแล้วซึ่งต้องยึดตามหลัก MOU 2543อีกไม่ได้หมายความว่าจะเดินเข้าออกไม่ได้แต่จะต้องทำการภายใต้กติกาในจุดที่สำคัญซึ่งสงฝ่ายจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ฝ่ายละ5-7คนแต่จะต้องไม่มีการฝ่าฝืนเหมือนกับการขุดคูเลท ่ผาานมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เข้ามาในพื้นที่บ้างจึงเป็นไปได้โดยก็จะให้ทุกอย่างตึงเครียดไปหมดคงเป็นไปได้ยากเพราะว่ามีพรมแดนติดกันนี่นะคะคือคำแถลงการของโฆษกกองทัพบ,บกค่ะพลตรีวินไทยนะคะก็ตามภาพที่ได้เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมถึงในภาพเนี่ยจะไม่ได้มีเห็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยเรานะคะแต่ทางกองทัพบ,บกยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่สังเกตการอยู่ฝ่ายละ5ถึง7คนค่ะ สำหรับปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทต,ตาควายผมเรียนอย่างนี้ว่าในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางาทหารทั้งหมดเนี่ยนะครับมีเพียงปราสาทต,ตาควายที่เดียวนะครับที่มีข้อจํากัดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตามแผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้แต่สําหรับปราสาทต,ตาควายเนี่ยมีข้อจํากัด นะครับแล้วก็เป็นเป็นเ,เป็นความพยายามของเป็นพยายเป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมผมเรียนว่าคือปัจจุบันเนี่ยเราเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง100%เรี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมได้ร้อนะครับแต่นะครับ,นะรบเราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการประทะนะครับซึ่ง เล่าให้ฟังถึงถึงตัวแผนที่เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเราควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับและพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเราวางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายมันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะกระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเน,นเนิน350นะครับเนิน350อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ในในในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสําคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสําคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่ไม่เพียงพอนะครับเราก็ นะอย่างน้อยเราก็ใช้ในการควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้การควบคุมด้วยอาวุธนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะในเมือ่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเดินสามหู้นย์นเป็นที่วางกำลังของทางคาภูชารนะครับซึ่งจากเดินนั้นเนี่ยนะครับทำใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่ง อย่างที่เรียน,นได้ทราบมาเลยทําให้เราไม่สามารถจะวางกาลังประจําได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารท,ท,ที่ดิ้งนะครับมันมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนิน3,5 0นะครับเพราะนั้นลักษณะประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับทีนี้เ,เราจะประกวดว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีถาม ในปราสาทตาปายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ b m 2 1นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับอต่นี้แต่ในพวงเวลาสุดท้ายเนี่ยเราก็คงมีความพยายามทั้งเนิน3 50และประสาทตาฟายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่2ที่หมายนะครับแต่เนื่องจากการดำเนินการในห่วงเย็นนะครับเราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิด บริเวณรอบปราสาทตาพายนะครับซึ่งเหตุการณ์ในใน,ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กําลังคนที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสจากทุนระเบิดก็คือหมวดบุบนะครับทําให้การเข้าสู่ปราสาทตาพวายในช่วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสาคัญนะครับเ,เราก็ยอมรับว่าการบาเดเจ็บจากสนามทุนระเบิดนั้นมีผลต่อการ หลังห่วงในการที่จะลุกขึ้นในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้องพยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้ายกับขวัญและกลำลังใจของความปลอดภัยของคำลังพนของเราพวกคู่กันไปนะครับจกนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลยเมื่อเวลาหมดนะครับเราก็สามารถคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีกําลังประจําหรือที่ประสาทตาฝ่ายครับ<ม>ที่ตอบมีเพิ่มเติมไหมใ<ม>ี่ส่วนอื่นที่ผมจะนําเสนอเพิ่มเติม,มหรือเปล่าไปขอไปเราดีไหมครับสรุปแล้วตอนนี้เรายึดไม่ได<า>้<ม>ต้องไหมต,ต้องถามว่าเราเรา จริงๆปฏิบัติการทหารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายถึงสิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวเราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทต,ตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติม,มนะครับและในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามีฝ่ายทหารกรรมัมพงชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาท<ม>ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการจยุงยิง ะะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องต้องต้อง,องหยุดการปฏิบัติต่างฐารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าไทยที่เดินอยู่ในตัวประสาทตาบุญไฟในปัจจุบันนั้นจะเป็นผู้แพ้ชนะนะครับในการต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทต,ตาไฟของท่านแปลว่าตอนนี้ที่รอบปราสาทนะคะมีกํลาลังทั้งไทยและกัมพูชาใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ข้อมูลมาตลอดว่า ภาษาตาควายจะเป็นพื้นที่ที่ที่ยังทั้งสองฝ่ายให้ความสําคัญอยู่นะครับผมไม่ได้ฟันธงเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงตัวพื้นที่ปราสาทอย่างไรนะครับทหารไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาทเรามองว่าตัวปราสาทอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะมองว่าพื้นที่การควบคุมทางทหารแบบอื่นอาจจะมีความสําคัญมากกว่า จุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ทุ่นระเบิดที่ระเบิดสัญญาครับต้องรวบรวมหลักฐานทุกประววงด้วยนะครับอ๋อชัดเจนจริงเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่2นะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงนะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อสังคม ออนไลน์ Online, mm hmm. นะครับ mm hmm. ก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่ในปราสาทแล้ว mm hmm. เราจะเห็นฟวงของปราสาทฟวงของตุ ab, e ้เปิดแบบ e m n 2เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวงนะครับอันนี้อาจจะมันมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจํานวนมันเนี่ยมันเยอะมากจรงิงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเราต้อง,เร,องเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจากที่คายลงไปบ้างนะครับ แต่การต่อสู้ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดําเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกําลังดําเนิน,ก,น,ก,นการอยู่นะครับแล้วก็หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขันนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มาในในในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ ได้ครับต่อเรื่องการระเบิดในระหว่างที่หยุดยิงเนี่ยเราสามารถเขาเ้าไปเก็บกู้หรือดำเนการอะไรอางนั้ได้ไครับขณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอดูก่อนนะครับต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ในขั้นนี้ถือว่ามันเริ่มจากจยุดยิงก่อนนะครับแต่ว่าในในการปฏิบัติอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมีต่อต่อไปเดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีนะ ่อนตัวกันการเจรจาเหตุมีทางรัฐบาลกับองทรัพเนี่ยได้อกสารแล้วก็พูดกันหนครวว่าสถานการณ์ในหน้างานเราเป็นยังไงแล้วก็เราได้ควบคุมในส่วนโฆษกไม่ได้รับข้อมูลเลยนะครับผมเองอยู่เฉพาะการปฏิบัติทางทหารของหน่วยในพื้นที่ตอนนี้ผมให้อัปเดตเพื่อของทหารเราควบคุมตไปหน่อยครับที่เขาบอกว่าเรารักษาตัวทางเราจะมีการโต้แย้งในห้างาน คือจริงๆข่าวสารที่ที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยต้องต้องเขาเรียกต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างที่พวกเราทราบกันนะครับทีนี้ถามว่าการปฏิบัติของผู้ที่เราควบคุมตัวได้น,นะครับเดิมเนี่ยเรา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 เองก็ยึดหลักนะในวันแรกเนี่ยเราก็ยึดหลังการปฏิบัติตามกฎหมายสากลน,นะครับคงไม่ได้เพราะเราถือว่าทหารจะอยู่ ของฝ่ายตรงข้ามเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติของตัวเองมันเป็นหลักจริงๆมันเป็นหลักพื้นฐานในทางทหารน,นะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามวางอาวุธแล้วเราจะมองเขาเป็นเป็นคนร้ายไม่ใช่สุภาพบุรุษคือคือกอ,องทัพบกไทยเนี่ยหรือกองทัพไทยเนี่ยเราอยู่ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เรามีปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราเคร่งครัดในกฎกติกาที่เป็นสากลน,นะครับ เรายึดถือความเป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับสิ่งไหนจริงเราบอกจริงสิ่งไหนไม่จริงไม่ใช่เราก็พูดไปตามความจริงนะครับ<ส>ผมเชื่อว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นในให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาของประเทศไทยนะครับในทุกๆระดับไม่ใช่เฉพาะในฝ่ายทหารนะครับรวมถึงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลด้วยครับผมและในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเรา เห็นว่าเรามีการดําเนินการในลักษณะของกฎหมายปกติก็คือเป็นเรื่องของหลบหนีเข้ามือไปนะครับก็ดําเนินการไปตามช่องทางปกติได้นะครับแต่เดิมนั้นตอนในในวันแรกนั้นเนี่ยถือว่าเราเราเราพบเขาในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้นเราเราเราสามารถจะเมื่อมีรายละเอียดเราก็ดูว่าตามความเหมาะสมว่าจะไปในในเส้นทางไหนนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ไปในเลือกนะครับมองไปในลักษณะของ ถองผู้ที่ควบคุมกําลังทหารฝ่ายตรงข้ามบางคนอาจจะไปพูดเกินเลยว่าอาจจะไปใช้คําเฉลยศึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลมันอาจจะไปม,มีผลในเวทีต่างประเทศเราก็ได้รับคำประสานเรื่องข้อมูลว่าเราอาจจะใช้ว่าเราควบคุมตัวทหารกัมบ,บูชาได้นะครับแต่โดยหลักๆก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนต่อสู้ จะมีมีความผิดในเรื่องไหนบนะ้างนะคะนอกจากเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วในเรื่องที่พกพาอาวุธอะไรอย่างนีมน้มันมีความผิดไหมเป็นทาหารแล้วพกพาอาวุธลุกลำอธิษฐานตอนนี้เข้าสูก่กฎหมายปกติแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะครับโอเคแต่ว่าเราเราออกในมุมนี้ก,ก็ก็จะได้ทําให้เห็นว่าเราเราเราไปได้หมดนะขออย่างเดียวว่ามันอยู่บน ต่อกฎหมายที่เรามีนะครับถ้ามองตรงนั้นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะในเชิงว่าความรู้สึกมันอาจจะดูรุนแรงใช่ไหมครับเราสามารถปรับเราก็ปรับได้เพราะว่าแต่มันก็มันเป็นข้อ,ขอท็จจริงที่เกิดขึ้นถ้าอุณนเนีมยเขาโพสต์มาเหมือนเหมือนจะเร่ง ได้รับให้เราเรียกส่วนตัวกับอันนี้อยากให้โทสตช่วยอธิบายขั้นตอน,านการดาเนินการกฎหมายว่ามันต้องใช้ระยะเวลาขน,นาดไหนก็มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายปกตินะครับของของตอนนี้มันถ้าถ้าเป็นในในมุมของข้อมูลผิดกฎหมายมันก็ต้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนละนะครับ<ๆ>เรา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 เองอาจจะมันมันก็แล้วแต่ว่าในในรายละเอียดเนี่ยในการสอบสวนมันมีอะไรบ้างแต่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะ ก็าอากาศน,นี้ต้องใช้เวลาระหว่างนี้นก็ไม่สามารถส่งกลับได้ต้อง,อองกำหนดประเนการต่าัๆอ่าใช่เพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมายทั่วไปหมดถ้าเราพูดถึงกฎหมายแรงงานเราก็ถือว่าเข้ามือผิดกฎหมายแรงงานในพื้นที่ทั่วๆไปมีขั้นตอนอย่างไรก็ก็เป็นไปตามขั้นตอนนั้นต้องประนามไหมครับเพราะว่าเขาออเอาเจตนาดีในการปฏิบัติตามหลักมนุษยชนของเราเนะี่ยไปบินเพื่อเป็นการควบคุมกฏหา ก็เราเราก็พยายามสื่อสารไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีน่าจะมีการปฏิบัติ أ, ในเรื่องข่าวสารนะครับในคานองแบบน,นั้นก,ก็เราเราเชื่อว่าเราสามารถจะทาได้เพราะถือว่ามีเหมือนมีเจตนาที่จะทําให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยแล้วก็เข้าใจกองทัพไทยผิดก็การทีา,าทานีา่เป็นปฐมเหตุของการที่เรายึดตาควายไม่ได้เนื่องจากเรายืดเวลาตามไปตามทำตามข้อตกลงของเขาใช่ไหมที่เราบอกว่า เราจะยุติการยิงตอนหกโมงเย็นแล้วทางกัมพูชาก็ขอเป็นเที่ยงคืนทําให้เราไม่สามารถเสริมกําลังแล้วก็เข้าไปยึดตัตงฝ่ายได้เรื่องนี้เป็นยังไงพูดได้ตรงตรงมอ้ยตรงนี้ผมผมไม่ได้มีข้อมูลละเอียดชัดเจนแบบนั้นนะครับก็จะเตือนสติจากคู้ท่ออนไลน์มาพูดพูดตัวแทนทองไทยโยงไปตัดสีนพื้นที่ต่างฝาไปเนี่ยจะให้พูดว่าความตั้งใจของทหารไทยในการปกป้องในตรงนี้ คือคือผมว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับได้เห็นว่ากองทัพไทยได้ทําในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราไม่เคยเทําอะไรนะครับที่ให้มีความเพื่อแผนใจในในสิ่งที่เรากําลังปฏิบัติและเรากําลังพยายามนะครับอาจจะมีผมเชื่อว่าอาจจะมีส่วนน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเราเองสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือเราเสริมข้อมูลให้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราให้จากทางหน่วยงานภาครัฐหรือจะเป็นหน่วยงานภาคเรือนหรือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราก็ให้ทําได้นะครับเราต้องเรียนว่าผมผมเองก็เคยได้ให้ข้อมูลว่าการปฏิบัติในช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าเราเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดครับได้อับแรงกดดันอะไรมีมีการทำงานมีความกดดันในการหน้ามานนไม่มีครับไม่มี แล้วก็ถือว่าในภาพรวมเนี่ยผมว่าในภาพรวมเนี่ยเ,เราเราทำได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับ99อยากให้โฆษกชี้แจงการลงพื้นที่ทุงนี้ของผู้ช่วยทูตทหารนะคะว่ามีกี่ประเทศแล่นเอาไปอะไรยังไงจุดไหนบ้างผู้ช่วยทูตทหารที่จะไปดูเรื่องความเสียหายที่บ้านเรือนประชาชนโดนโจมตีรายย่อยจะไม่นิดนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยจะมีเดี๋ยวผมถามรองโฆษกอยากประมาณเท่าไหร่ ต่างประเทศก็มากกว่าสิบกว่าประเทศนะครับนอกจากผู้เชี่ยวชาญทหารเนี่ยก็ยังมีเอกอัครราชทูตด,ด้วยนะครับผมแล้วก็ผู้สื่อข่าวต่างประเทศด้วยนะครับอันน,นี้เป็นเป็นสิ่งที่กองขบรวร่วมก,กับกระทรวงการต่างประเทศลงพร้อมกันอีกครับคือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆตรงนี้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับจริงๆอยู่ในแผนมิกนก่อนที่มีสารการได้ทำไปครับเป็นแต่ว่า,เ,าเราเราเองอาจจะทำด้วยคามรอบครอเพราะว่าเราต้องการ เราต้องการคุณภาพนะของของเราลงไปเพื่อเราจะต้องการคุณภาพในเรื่องของการสื่อสารเราอาจจะต้องเร,เราเชื่อว่าเรามีสื่อมวลชนต่างประเทศที่ที่ที่สนใจแล้วก็เรามีตัวแทนจากจากจาก,จากต่างประเทศนะที่อยู่ในระบบงานราชการเราเช่นผู้ทีผู้หรือจากสถานทูตอะไรต่างเนี่ยเราเรามีจํานวนคนที่เยอะกว่านะครับเพราะนั้นมันอาจจะกว่าจะนัดหมายกันได้ได้พร้อมเพียงเนี่ยมันใช้เวลามันอาจจะไม่อยากให้ พี่น้องสื่อมวลชนพู้เป้าไปที่เรื่องของความเร็วอย่างเดียวนะครับเราอยากให้เห็นถึงคุณภาพแล้วก็องค์ประกอบรุๆมๆว่าเออมันได้คนเยอะแล้วเราก็ได้คนที่มีความสนใจจริงแล้วเขาก็มีบทบาทในการที่จะเสริมเขาเรียกว่าให้ให,ให้ให้ข้อมูลเพื่อทําให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือฝ่ายบริหารของรัฐบาลน,นั้นเนี่ยได้ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่เหมือนกับที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนเราเราตั้งใจที่จะพาไปดูในจุดไหนบ้างนะ ำให้ตัดขาดเขาเชื่อมั่นว่าทางกมพูชาเขาจริงๆ้วเป็นไปนตามเราก็ท่า<ม>ที่เราติดตามดูเราเห็นว่าสิ่งไหนที่ทางฝ่ายกมพูชาพยายามที่ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงหรือบิดเบือนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนนะครับของเรามีความชัดเจนกว่านะเราจะไปที่เป้าหมายนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป้าหมายพลเรือนเนี่ยที่ผิดเนื่อไถกติกาของของของ,ของสากลน,นะครับ เรื่องของโรงพยาบาลจํานวน20 20ิบยี่สิบแห่ง,งจะอาจจะไปได้ไม่หมดแต่ว่าเราแบ่งกลุ่มเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็โรงพยาบาลน,นะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับหรืออาจจะเป็นที่เซเว่นก็คืออย่างที่เราทราบอยู่แล้วเนี่ยว่าด้วยเวลาที่จํากัดภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะให้เห็นให้เห็นภาพคร่าวๆแต่จะพยายามจับให้ให้ได้เห็นสิ่งต่างๆเยอะที่สุดในแบบที่มันตรงไปตรงมานะแล้วมันก็เห็นกันแบบเชิงประจกักษ์ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เห็นกันโดยโดยโดยการพูดแบบลอยๆและจับต้องไม่ได้ประสบค่ะคือมีอีกคาถามหนึ่งคือว่าทําไมกองทัพถึงออกมาเปิดเผยว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมประสาทตาบไายได้ทั้งที่ตอนแรกที่มีการแผลเนี่ยมีการบอกว่ามีการควบคุมได้ถึง11จุดซึ่งตอนนี้อาจจะประท้วงกับความรู้สึกของคนไทยที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเรานำกัมพูชาไปแล้วถ้าอย่างนั้นต้องขอโทษว่าผมทีมโฆษกอาจจะสื่อสาร ได้ไม่ละเอียดนะครับในทางอาหารเนี่ยเราพูดถึงพื้นที่อย่างบริเวณปรสสาทตาควายเราไม่ได้หมายถึงว่าประสาทตาควายจะคือจุดจุดยุทธศาสตร์ที่เราต้องการเพราะมันกลับเป็นเพราะมันอยู่ต่ำกว่าเนินสามห้าศูนย์นะครับเราม,มันถามว่าเราอยากจะชนะกับอะไรแต่วันนี้มันนี่หมายหมายถึงว่าเราไปยืนอยู่ณนะตรงนั้นมันไม่ได้หมายถึงเราชนะใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถควบคุมได้หมด ได้ไปแล้วใช้ประโยชน์กันอย่างไรถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับในแง่มุมทางทาหารเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดแต่ผมก็ไม่ได้พูดฟันธงนะครับผมบอกสื่อมวลชนตลอดนะครับถ้าท่านตามดูเลยผมบอกว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่นะครับได้เป็นส่วนใหญ่นะครับเฉพาะบริเวณนี้ถ้าท่านจับเฉพาะตัวสิ่งปลูกสร้างท่านก็จะมองแบบนั้นแต่ถ้าเรามองในแง่การอาหารก็คือเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ มากกว่าเดิมนะครับที่เราที่เราเคยอยู่เดิมเราถือว่าเรามีความก้าวหน้าในบริเวณนี้ครับผมครับครับคุณนี้จะเป็นเจ้ากรมงานขาวนะไปหรือว่าเป็นท่านท่านรองเสนาธิการฐานบกท่านที่ห้านะครับแล้วก็ท่านท่านเจ้ากรมด้วยเจ้ากรมครับแล้วผู้ที่งานเราจะเป็นแบบ่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมให้ทีมงานได้ให้รายละเอียดนะครับแต่ว่าเขาถือว่า ถือว่าถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเวลาที่เรารออาจจะวันหรือ2วันเนี่ยเพราะเราต้องการให้ให้มีความครบถ้วนในเรื่องของของบหมู่คนที่จะมาร่วมกับเราตลาดชุมชนเป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่ต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลยตลาดชุมชนเป็นพื้นที่ทล่จริงๆแล้วเป็นพื้เดี๋ยว่อี่ด้เปองไม่มีสิ่งปลูกสร้พงเลย นั้นผมตะโกนพี่เอามาัไงตะโกนเสียวสื่เอาไปใครดีเออเอาไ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 มาเดี๋ยวไม่เป็นไรคำถามต่อไปเยเดี๋ยวสื่อเดี๋ยวเราที่ละคำถามเอาสำงพงที่ติดตามเอาไป้เอาไ้าจะเปลี่ยนไาเปลี่ยนไนาเปลี่ยนไมอริงไหมเมื่อกี้ถามถึงพื้นที่ บริเวณพื้นที่ช่องอนม้าพื้นที่ช่องอานมาเป็นพื้นที่ที่ที่แต่เดิมมันต่างฝ่ายต่างอาเิียอยู่แล้วในหลายพื้นที่นะครับแล้วมันจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในส่วนปฏิบัติการทางหารเราถึงจะเห็นว่าเราเห็นแต่แต่สภาพของตลาดทั่วขาวนะไม่ใช่ตลาดหลักเราว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการบางทีมันเป็นการที่จริงจริงเราร้องเรียนมาตลอดนะว่าสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งที่มันดัดแปลงไปจากสถานที่เดิมเพราะนั้นเราต้องยอมรับว่า เอมโอยที่เราที่เราที่ฝ่ายไทยเรายึดถือมาตลอดเนี่ยมันถึงมีจํานวนห้าร้อยครั้งในในการที่เราจะจะพยายามนะครับไม่ใช่ว่าทหารเนี่ยไม่ได้ทําหน้าที่ทุกท่านทําหน้าที่ตามกรอบนะและที่ควรจะทําอย่างดีที่สุดแต่ที่พอพอบางครั้งเนี่ยหลายพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่นี้พื้นที่เดียวเราจะเห็นว่าอาจจะมีการลุกล้ําหรือผิดกติกาในลักษณะที่อาศัยชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นเข้ามาเป็น เขายกเข้ามาเป็นผู้ผู้ที่ถิดเงื่อนไขหลีกเลี่ยงหน่วยทหารหรือหน่วยงานราชการเท่านั้นเองเราต้องรู้เท่าทันนะครับเราอาจจะต้องคือหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความจริงมันจะค่อยๆค่อยๆเปิดเผยซึ่งเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าปัญหาแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรทุกอย่างมันเป็นที่มาที่ไปของก่อนที่เราจะมีสถานการณ์ที่มันตึงเครียดขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปหมดครับอยู่ในเส้นปฏิบัติการของเราอยู่ครับ ค,คือบางอย่างเนี่ยขณะนี้่อายอมรับว่าเราเอาเวลาของเมื่อวานมาเป็นเครื่องตัดสินไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือน้ำมันดินรัดนะครับอย่างน้อยในกรอบที่เราทําได้ก็คือถ้ายังมี m อ u อยู่เราก็ต้องยึดกรอบตามนั้นนะครับคือใน m o u เนี่ยเราเราเองไม่ได้หมายความว่าใครเดินเข้าเดินออกไม่ได้นะครับมันเดินเข้าเดินออกได้นะภายใต้กติกาบางที่ นะที่ให้ความสัมพันธ์ก็อยู่กัน5คน7คนแลแ้วแต่ตกลงแต่ละพื้นที่ไม่เหนกันะนะครับถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องไม่มีลักษณะของการมาขุดกูเลสหรือมาวางกำลังอย่างอย่างบางกรณีแบบนั้นเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้ครับอย่างน้อยเองเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตึงเครียบไปหมดเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเรามีประเทศเพื่อนบ้านเรามีพรมแดนติดก,กันเราต้องอยู่กันไปตลอด เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีที่ดีที่สุดมันต้องหาจุดสมดุลในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรที่จะทําให้มันมีการให้ดารงความสัมพันธ์ในลักษณะประเทศเพื่อนบ้านที่ดีได้เท่านั้นเองครับตอนค้ะอย่างวันพรุ่งนี้ที่ที่จะลุนที่เนี่ยมันจะมีสื่อส่วนกลางที่เกาะติดอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยคือขอบเคตว่าที่เขาจะสามารถเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือจะต้องต้องประสานมันต้องแจ้งเขายังไง คือคือตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเพราะว่ามันเพิ่งสถานการณ์มันเพิ่งลดระดับของความรุนแรงมานะครับแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่ามันเดี๋ยวพอบอกแบบนี้แล้วเป็นคํปลุกมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราหยุดการใช้อาวุธเฉยๆนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีความเบาบางนะลงมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันค่อยเป็นค่อยไปแต่ในลําดับแรกเนี่ยสิ่งที่ไปในลักษณะแบบที่กัมพูชาเนี่ยผมว่าจริงๆอาจจะดูไม่เหมาะสม เราว่ามันมันดูเป็นพื้นที่เฮ้ยยังจริงจริง,รง,รงยังถือเป็นพื้นที่อันตรายนะนี่หรอฮะแต่สิ่งที่เราจะไปนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่สีแดงแบบนั้นเราไปในลักษณะของพื้นที่ที่ต้องการจะบอกให้สังคมโลกได้รู้ว่ากัรพูชานั้นมีเบือนนะครับและการกระทําอย่างจงใจต่อเป้าหมายนอกเหนือจากเป้าหมายทางทหารเนี่ยมันมีจริงจับต้องได้เห็นกันแบบจาจั นะครับมันเป็นลักษณะอย่นั้เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดใน่ในพื้นที่บางพื้นที่ผมยอมรับว่าผมขอรับไว้นะครับแต่จะทําอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ให้เวลาผ่านไปอีกนิดนึงดีกว่านะครับเดี๋ยวจะลองจัดสรรให้